คนที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ตามแบบอย่างตามพระฉายาของพระเจ้า คนคนนี้คือคนที่ไม่อยู่ใต้อำนาจบาปอีกต่อไปแล้วกำลังอยู่ในร่างกายนี้ เขาจะไปในทางของพระเจ้าและเขาไม่กลัวผล คำขู่ที่จะเกิดขึ้นตามมาเพราะเขารู้ว่าเมื่อเขาทำไปแล้วพระเจ้าจะปกป้องและช่วยเขาออกมาจากทางตันในที่สุดเอเมนพระคัมภีร์บอกพระเจ้าเตรียมทางออกไว้แล้ว ดังนั้นถ้าเราเชื่อ ไม่ว่าเราจะโดนกดดันมากขนาดไหนเราจะเลือกที่จะทำสิ่งที่สวนทางกับคนอื่นและเราจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างจากคนอื่น น่าเสียดายนะครับเราเลือกที่ จะมองตื้นๆเห็นคนจำนวนมากเขาทำยังไงที่จะเอาตัวรอดได้เราทำแบบเขาเพราะเราคิดว่าเราเห็นมาแล้วปู่เราก็ทำตาเราก็ทำ ขนาดพ่อแม่ไม่ค่อยลงรอยกันยังทำเหมือนกันเลย <laughs> เราก็รู้ว่าเขาทำกันมาอย่างนี้เราก็ทำแบบนี้บ้าง แล้วเมื่อเราทำตามคนอื่นเราก็ได้ผลแบบคนอื่นเราจะพลาดจากการอัศจรรย์ของพระเจ้า แต่ถ้าเราจะเลือกทำในสิ่งที่คนบอกว่าเอ้ยทำแบบนี้เสียเปรียบทำแบบนี้มันไม่ถูกทำแบบนี้โง่ แต่ถ้าเป็นทางของพระเจ้าคุณเลือกทำไปคุณจะได้รับพระพรยัดสรรแน่นพูนล้นใสให้ เอเมน เอาล่ะสำหรับในข้อนี้นะครับท่านบอกว่าข้าแต่พระเจ้าเพื่อความบริสุทธิ์ข้าพระองค์ชำระมือ และเดินอยู่รอบแท่นของพระองค์ และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะพูดในวันนี้คือการชำระมือนั่นเอง ไหนหยิบมือขึ้นมาดูสิครับ วันนี้มีใครล้างมือมาแล้วบ้าง วันนี้อาบน้ำมาหรือเปล่า เวลาอาบน้ำคุณใช้มือหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นวันนี้ทุกคนได้ชำระมือมาแล้วแต่ว่าการชำระมือในวันนี้เป็นมากกว่าการล้างมือด้วยน้ำเปล่า มันเป็นเรื่องของการชำระสิ่งที่อยู่ภายในชีวิตของเรา รู้ไหมว่าในขณะที่คนมากมายได้อธิษฐานขอพระเจ้าช่วยกู้ให้พ้นจากสถานการณ์ต่างๆแต่เพราะเขาไม่ได้ชำระมือของเขา เขายังคงทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่สิ่งนั้นแหละที่จะเป็นอุปสรรคขัดขวางพระพรไม่ให้เข้ามาในชีวิต สิ่งนั้นแหละที่จะทำให้ความเชื่อของเขาไม่ทำงาน เอเมน เอเมนไหมครับ แต่วันนี้เราจะเรียนรู้ เรื่องนี้เพื่อที่เราจะได้กำจัดเอาอุปสรรคออกไปถ้าพ้นอุปสรรคได้พระพรก็หลั่งไหลเข้ามาการช่วยกู้ก็จะเข้ามาในชีวิตเร็วมากยิ่งขึ้น การชำระมือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตลอดทั้งพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ ในพันธสัญญาเดิมจะมาในรูปแบบของพิธีการล้างมือ แต่ในพันธสัญญาใหม่ เป็นสัญลักษณ์ของการแยกเอาบาปออกจากชีวิต การชำระมือคืออะไร ขอบคุณที่แย่งกันถามขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้จากข้อพระคัมภีร์นะครับในอิสยาห์บทที่1ข้อที่16จะบอกให้เรารู้ว่าการชำระมือแท้ที่จริงแล้วคืออะไร อิสยาห์บทที่1ข้อที่16 พอเราพูดถึงอิสยาห์บทที่1หลายคนก็นึกถึง พระสัญญาของพระเจ้าถ้าเจ้าเต็มใจและเชื่อฟังเจ้าจะได้กินผลดี แห่งแผ่นดิน เราก็คิดว่าเราเต็มใจแล้วเราเชื่อฟังแล้วทำไมเรายังไม่ได้กินผลดีแห่งแผ่นดินแต่อย่าลืมว่าข้อนี้มาก่อนหน้านั้นถ้าคุณไม่ชำระมือ คุณยังทำในสิ่งที่คนอื่นเขาทำอยู่ ถึงแม้คุณเต็มใจและเชื่อฟังในบางด้านที่พระเจ้าบอกให้คุณทำคุณก็จะพลาดจากผลดีแห่งแผ่นดิน เอเมน นั้นเมื่อเราเจอพระสัญญาเราควรที่จะอ่านข้อพระคัมภีร์ที่แวดล้อมอยู่เพราะเงื่อนไขจะอยู่ในข้อพระคัมภีร์เหล่านั้น การชำระมือคืออะไร ในข้อที่16บอกว่าจงชำระตัว หลายคนนึกถึงพระเจ้าใช้ให้เราไปอาบน้ำแต่ไม่ใช่นะครับอ่านต่อไปจงทำตัวให้สะอาด จงเอากรรมชั่วของเจ้าออกไปให้พ้นจากสายตาของเราจงเลิกกระทำชั่วการชำระให้บริสุทธิ์คือการตัดบาปออกจากชีวิตนั่นเอง เมื่อพระเจ้าทอดพระเนตรมาในวันนี้พระองค์เห็นคุณกำลังหมกมุ่นอยู่ในความบาปอยู่หรือเปล่า เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรมาในวันนี้พระองค์กำลังเห็นคุณกำลังตกอยู่ใต้พันธนาการของบาปอยู่หรือเปล่า ตรงนั้นแหละที่เปิดโอกาสให้มารยังคงทำงานในชีวิตของคุณอยู่ได้ พระเยซูรักษาคนป่วยและพระองค์ตรัสกับเขาว่ายังไงครับ อย่าทำบาปอีกมิฉะนั้นเรื่องที่ร้ายแรงกว่านี้จะเกิดขึ้นกับเจ้า เป็นไปได้ไหมที่ป่วยแล้วหาย แต่เพราะเรายังคงไม่ชำระชีวิตของเราให้สะอาด แล้วสิ่งร้ายๆได้กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง พระเยซูบอกว่าเมื่อวิญญาณชั่วมันออกไปแล้ว มันก็เล่ร่อนไปเรื่อยๆแต่จากนั้นมันนึกถึงบ้านของมันมันถือว่าร่างกายคุณเป็นบ้านมันนะ <laughs> จากนั้นมันจะย้อนกลับมาเมื่อพบว่าบ้านหลังนั้นว่างเปล่า มันก็จะ เอาพวกพ้องของมัน7ตัวที่เลวร้ายกว่ามันเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยผมมีคำถามนิดนึงนะครับ คำถามก็คือว่าว่างเปล่าในที่นี้หมายถึงอะไร แน่นอนคุณขจัดบาปออกไปแต่คุณไม่ใส่อะไรเข้ามาคุณไม่เติมพระวจนะเข้ามาไม่มีอะไรอยู่ข้างใน ในที่สุดมันก็จะกลับเข้ามาได้ พระเจ้าต้องการให้คุณตัดบาปออกแล้วเติม พระองค์เข้าไปเติมพระวจนะของพระองค์เข้าไปเอเมน บอกคนข้างๆนะครับการชำระให้บริสุทธิ์ คือการตัดบาป และมุ่งในทางพระเจ้า การเพียงแค่ชำระเฉยๆการเพียงแค่ตัดออกเฉยๆยังไม่พอต้องมีการเติมด้วยบอกคนข้างๆอีกรอบหนึ่งการชำระที่แท้จริง คือการตัดและเติม บอกคนข้างๆนะครับเธอรู้ไหม การชำระคืออะไร ตอบเขาไปเลยครับ <laughs> ตัดและเติมจำง่ายไหม อีก2 ปียังจำได้อยู่หรือเปล่าการชำระให้บริสุทธิ์คืออะไร <laughs> คือการตัดและเติม เอเมนไม่ต้องสงสัยอะไรนะครับเอาล่ะเราจะย้อนกลับมานะ พระเจ้าบอกว่าให้เราตัดจำได้ไหมพระเยซูบอกว่าถ้าตาของท่านเป็นเหตุให้ทำบาปจงควักทิ้งเสีย ถ้ามือของท่านเป็นเหตุให้ทำบาปจงตัดมันทิ้งเสีย ใน คุณเห็นสาวกของพระองค์เนี่ยมีใครคนไหนควักตาแล้วก็ตัดมือออกไหม ไม่มีแล้วสาวกของพระองค์หลังจากวันนั้นมีทำบาปบ้างไหมมี พระองค์กำลังตรัสถึงความจริงฝ่ายวิญญาณว่าการที่เราจะ ควักตาบางครั้งเนี่ยมันคือการตัดบาปออกไปมันจะเจ็บเหมือนกับควักตา มือที่เคยเอาไปทำบาปเนี่ย เมื่อเราจะตัดบาปนั้นมันจะเจ็บเหมือนกับเราตัดมือของเราออก แต่เราต้องตัดมันออกเพราะการจะเข้าไปในแผ่นดินของพระเจ้าในขณะที่มือด้วนหรือมือไม่ทำสิ่งเหล่านั้นแล้ว มันยังดีกว่า ที่เราจะลงไปในนรก พร้อมทั้งมือครบถ้วนตาครบถ้วนชีวิตคุณจะโดนไฟนรกเผาในขณะที่คุณมีชีวิตอยู่ และในขณะที่มือคุณตาคุณยังคงทำบาปอยู่ พระเจ้าไม่ได้ต้องการให้คุณเลิกทำบาปเพื่อที่คุณจะหมดสนุก <laughs> เพราะคุณไม่รู้จักพระเจ้าคุณจึงไม่รู้จักความสนุกที่แท้จริง ดังนั้นคุณจึงได้รู้แต่ความสนุกในฝ่ายเนื้อหนังและคุณคิดว่ามันมีแค่นั้น แต่ถ้าคุณได้รู้จักพระเจ้าอย่างที่พระองค์เป็นพระองค์มีเรื่องสนุกให้มากกว่าที่โลกนี้ให้ได้พระเยซูตรัสว่าสันติสุขที่เรามีให้กับท่านทั้งหลายไม่เหมือนที่โลกนี้ให้ได้เอเมน สันติสุขที่โลกนี้ให้ได้ไม่นานก็กลายเป็นความเบื่อเป็นความเซ็ง คุณย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังละ40 ล้าน ไม่เกิน2 เดือนคุณก็นั่งมองผนังแล้วก็เบื่อ จริงไหม คุณได้ขับรถปอร์เช่คันหนึ่ง20 ล้าน วันหนึ่งคุณนั่งดูฝุ่นที่มันเกาะอยู่นั่นที่หน้าปัด แล้วคุณก็รู้สึก ทำไมมันเบื่ออย่างนี้ สันติสุขที่โลกนี้ให้ความสุขสนุกสนานที่โลกนี้ให้มันให้แค่ ชั่วคราว แล้วในที่สุดคุณก็จะเคยชินแล้วคุณก็เบื่อ แต่สันติสุขที่พระเยซูคริสต์ให้จะครอบครองหัวใจของคุณท่ามกลางปัญหาที่คุณเผชิญอยู่คุณจะมีแต่ความสุขท่ามกลางปัญหาที่คุณเผชิญอยู่คุณจะมีความมั่นใจท่ามกลางปัญหาที่คุณเผชิญอยู่คุณจะมีแต่ชัยชนะ เอเมนและนี่แหละคือชีวิตที่พระเจ้าทรงเรียกให้เรามี สำหรับผู้เขียนสดุดีแล้วนะครับ ท่านเองได้อธิษฐานในขณะที่ปัญหายังไม่หมด ขณะที่ปัญหากำลังประดังเข้ามาขณะที่ศัตรูของท่านคือกษัตริย์ พี่น้องคุณมีปัญหากับจิ๊กโก๋ปากซอยก็เรื่องใหญ่อยู่แล้ว คุณมีปัญหากับวินมอเตอร์ไซค์ก็เรื่องใหญ่เหมือนกัน คุณมีปัญหากับเจ้าหน้าที่ในเขตท้องที่คุณก็มีปัญหา แต่ของดาวิดไม่ได้มีปัญหากับคนเหล่านั้น ดาวิดมีปัญหากับพระราชา และพระราชานั้นหมายถึงกองทัพทั้งหมดในประเทศตามล่าเขาอยู่ แต่ท่ามกลางปัญหาที่เขาเผชิญเราได้พบแล้วว่าในที่สุดพระเจ้าช่วยเขาให้พ้นออกมาพ้นจนหมด แต่ระหว่างที่เขากำลังเผชิญอยู่เขาทำบางสิ่งที่สวนทางกับพวกเรา ในขณะที่พวกเราเข้าไปบ่นกับพระเจ้า ในขณะที่พวกเราร้องห่มร้องไห้ ดาวิดไม่ได้ทำแบบนั้น ดาวิดร้องสรรเสริญพระเจ้า เอเมน ดาวิดกล่าวถ้อยคำที่บวก ท่านได้กล่าวว่าไม่ว่าศัตรูมันจะเชิดหัวขึ้นมาขนาดไหน ข้าพเจ้าจะเชิดหัวขึ้น ข้าพเจ้าจะมีชัยชนะเหนือศัตรู ท่านพูดในขณะที่มันเป็นไปไม่ได้เลยด้วยสายตา วันนี้คุณเจอปัญหาทางการเงินหรือโรคภัยไข้เจ็บ แล้วมันดูแล้วมันเป็นไปไม่ได้ไหมที่คุณจะพ้นออกมาได้ วันนี้ปากคุณพูดอะไร